สบายดี
สบายดี
วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วซ่องนกสาวลาวเซโนวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษคือ สาวรัศมีหรือว่าซ่องเพิ่นซ่องหยัง
มีสาวลาวไซโน
ฝากทุกคนค่ะไปติดตามซ่องหลานสาวหรือว่าน้องสาวในเด้อคือซ่องเพิ่นชื่อว่ามีสาวลาวเซโนมื้อนี้เฮาสนุกกับสาวรัตก็สิมากินตำข้าวปุ้นสีมือสาวรัศมีเด้อ
ข้าวปุ้น ค่ะ
นี่พี่น้อง ว้าว
ยั่วๆบ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่งตอนนั้นใส่หมดแล้ว
ใส่มะกะทินใส่เบิดแหละ โอ้ยใส่มือเอาไปยัง
ใส่มือ
แรกๆว่าซั่น
ขออนุญาตใส่มือเนาะทุกคน
แรกๆ
อืม ต้องให้ทุกคนชอบ
อืม
มือกินจะโดน
แซ่บมาก
มือ เลิกงานบ่มีโอ ซื้อข้าวปุ้นมาตำ
อืม
อืมแซ่บจนบ่ได้ เขาบอกว่ากินตำต้องแซ่บต้องใส่มือ
ใส่มือก่อนเด้อจ้ะ
นี่มันข้าวปุ้นจ้ะ
กระปุนดิ้นไปแหละ
นะ
อืม มันมากระถินได้หลาย
กินเนี่ย
สายกินพี่น้อง
ถ้วยมาตัก ข้าวครับ ข้าว
ใส่มะกอกอ่ะพูดมาก
ข้าวมา
จมหวานนะกินละ
ปล่อยมาบนดิบไหมแล้วก็ก่อน อืมพี่น้อง แซ่บแฮง ใส่มือเด้อ
แซ่บ เอาถ้วย เอา
ขอบคุณด้วย
มาอยู่บ้าน <laughs> มาอยู่บ้านมาพ่อ
ดำ
เดือนหนึ่งหลังมือหลังมือกับนา
นะ
ต่างกันแล้ว
คนละสีแล้ว
หลังมือกับแขนต่างกันละ
อืม จุดจุด
ว้าว
งานกฐินหลายๆ
อ่ะ ตัก
จะให้เกิน
ขาวเช่เบิด ไม่ไหวโห้ย
ตอนนั้นก็ยังอยู่ในตัว
อะไรวะปล่อย
บอกพอแล้วเดี๋ยวเบิด
โหยประมาณ
แหละบอกมากระถินให้
ไปไหมเนี่ย
พอแล้วโอ๊ย
มันเบิดปะ
เบิดเป็นอย่างคือบ่เบิด ตายกินซะอย่าง อ่าคุณยังไม่ตัก ว้าว
หวานเค็ม
อืมมีกับอันชิม กินในแกงหอย
อืม แกงที่หัก มันบ้าง
เจ๋งถึงเป็นบ่
อ๋อ
ห้าสิมากินแกงที่หักเนอะ จูบก้นจูบปาก กินแกงที่หัก
รักรักเก่า
ไข่แกง
ข้าวแรงทุกคน
แล้วจัง
จาง มาปล่อย
อืม อืม ไม่ทอดขึ้นนะ
ชู
จูบก้นแล้วก็จูบปาก
ทำไม
พอมาไว้ เข้ม
จูบปากก็จูบก้น
ใช้อันใด
หิวข้าวเนาะ เอากับตางกินข้าวแรงเลยทุกคน ตำข้าวปุ้นมันก็ตางข้าวแรง
สาวนงมากินกินข้าวแรงมาแล้วหอบหนึ่ง แล้วก็มากินต่อ จูบปากจูบก้น เพลงเพิ่น ที่หักคอยได้เนี่ย
เข้มจะไปได้ไง
เอาดูคำใหญ่ๆคำหนึ่ง
อืมแกงที่หักเมื่อละ อืม จางแกงที่หักกันละ
น้ำที่น้ำ
คำใหญ่ๆจากบ้าน มีหอยเนาะ
อืมใช่ หอยสลี แน่นอน
ปากเวอร์ล่ะ อืม อืมลม
เบิดไหม
ตอนนี้คือลมแห้งขนาด ลมใช้บุญที่สอง มื้อนี้บุญ
วันชาติ
วันชาติบุญทหารนั่นละ บุญกองทัพ
บุญวันชาติวันสองธันวา
บุญวันที่สองธันวา เท่ากับวางแผนสิไปอยู่ว่าซ่าน
ดอกบุญเนาะ
ไปหาข้องเป็ด <laughs> ไปหาข้องเป็ดก็ไปซันมักปุ้ง ไปปลาลูกโป่ง แล้วก็ไปมักปุ้งไก่
ผักมันกรอบ
มื้อนี้เพิ่นหยุด
หยุดเรียนบุญ
หยุดจักวัน
หยุด สามวันทางวันอาทิตย์ ปกติหยุดแต่วันอาทิตย์วันเดียว
คือแบบ อยู่บ่โรงงานเพิ่นน่ะ บ่ได้มีหยังก็ สวัสดิการดีแรง ถ้าวันศีลวันพระก็สิพัก วันนั้นอิหยังของลาวก็พัก ของไทยก็พักบ่ พักแต่ของลาว
ก็ปีใหม่ก็พักวันปีใหม่
บ่อนที่สาวนกไปเฮ็ดติ บ่มีคำว่าพัก
มันเนี่ยสม เผ็ด
พักเบิดแล้ว
ไปเดียวแล้ว นี่ทุกคน สวบ
ท้องสิแตกล่ะ อิ่มบักคักมัน ถ้าเกิดอันสาวนกอ้วนกะ ยกความผิดให้สาวรัศมีเด้อ
บ่เกี่ยวเด้อ
เพิ่นพาเฮากินตลอด <laughs> คือมื้อวันอาทิตย์
สายกิน
คือมื้อวันอาทิตย์เพิ่นก็ วันอาทิตย์บะ เพิ่นก็ฆ่าเป็ดสู่กิน เพิ่นฆ่าเป็ดตลอดสาวรัศมีค่ะ
เบิ่งตัวก็ได้อ้วน กินตลอด
ซ้ำกัน แซ่บบักคักๆมัน แซ่บ
มีเอฟซีไปคอมเมนต์ว่า ข่อยกับผู้นี้เป็นหยังกันเนาะ
เป็นหยังกัน
ตอบดู ตอบดู
เป็นไปได้ <laughs>
เออ หลานหั้นนะ
เป็นหลานหรือเป็นน้อง
เป็นหลาน
หลานจะบอกไม่น้องติ
หลาน
หลานจะบอก
อืม
อ้าวปลากับ
เป็น
ก็คือ
ไปไหนละน้อยฟัง
ก็คืออันแม่เฒ่าเฮากับแม่เฒ่าของเอื้อยนี่เป็นพี่น้องกัน
ของแม่เฒ่าของสาวนกเออ
แม่น
แม่เฒ่าสาวนกค่ะเป็นเป็นเป็นเอื้อยของแม่เฒ่าสารัด
แม่น
แต่มัวเอิญอย่างเอิญหลานหรือเอิญน้อง
หลาน
น้องที่เนาะ
น้องว่า
จาก น้องที่วะ
ฝากทุกคนคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อว่าเอิ้นจั่งใด ก็คือ
แบบ
คือกันบ่
แบบคนละฝา
น่ะ
อืม
คือกันบ่
เปลี่ยนท่านั่งก่อนเด้อ บ่คือแล้วป่อย
มันคือกับใกล้เคียงอะ
แปดคนละฝา
หุ่นนี่อันเดียวกันเลยทุกคน
จำกันโสดสองเด้อนะ มีแต่คนมาหยอกแล้วก็ไป
อ่า
<laughs>
<laughs>
มาหยอกให้ฮักแล้วก็ไปว่าซ่าน ไปหาฮักบ่าวไทยละ ละบัน บ่าวไทยใจดีเพิ่นว่ะ
บ่ไทยจริงใจอยู่บ่เนาะ
มีคนจริงใจบ่บ่าวไทย
ทำไมมันตัวสาวลาวแล้วก็ไปเหรอ
เนาะ
อืมบด
อิ่มแล้วเฮา เบิดแล้วก็อิ่มแล้วมา
บดทุกคน แซ่บค่ะ
อืมน่ะให้หน่อยนึง นี่ตอนมันพริก
ผักกาดกรอบๆ
เอาไปเพลงพี่ฮัก
ไปละ
ปิดไหม
อืม มาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะสำหรับตำข้าวปุ้นเพิ่นกันหรือว่าตำขนมจีนก็
ไม่นะแซ่บ
แซ่บหลาย
จังสิยกให้เลย
ฝีมือผู้นี้ ก็คือ ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามอืม
กดตามกด subscribe กดกระดิ่ง
เพื่อ อืมแล้วเพื่อนเป็นกำลังใจให้แกช่องนกสาวลาวเซโนเด้อแล้วก็ฝากช่องคนนี้นะเด้อ
กำลังใจ มีสาวลาวเซโนเนาะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นให้อยู่
แต่เราก็บ่ได้ค่อยลงคลิปดอกบ่มีเวลาอัดคลิป
ในคลิปนี้แหละ เพิ่นคายเฮ็ดเวียก บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดี